สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วเช่นเคยกับ Panichnatural วันนี้มาเข้าครัวทำกุ้งลายเสือทอดกระเทียมกันดีกว่า วัตถุดิบก็มีไม่กี่อย่างเองค่ะ เชื่อว่าใครๆก็สามารถทำกันได้อย่างแน่นอน แต่มีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลย พระเอกของเราในวันนี้ก็แน่นอนค่ะ ว่าเป็นกุ้งลายเสือตัวใหญ่ๆของเรานั่นเอง นำมาทำการแกะเปลือกแล้วผ่าหลังไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เหลือไว้เพียงส่วนหัวและหาง ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็นำกระเทียมไปสับหยาบๆก่อนค่ะ ไม่ต้องละเอียดมาก จากนั้นก็ตั้งกระทะให้น้ำมันร้อนๆ แล้วนำกุ้งลายเสือใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะ ทำเองก็ใส่กันแบบจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยค่ะ กินได้ไม่อั้น เราทอดจนสีของกุ้งเปลี่ยนเป็นสีสวยๆแบบนี้เลยนะ จากนั้นนำขึ้นพักไว้ให้กุ้งสะเด็ดน้ำมันสักครู่ จากนั้นเนี่ยนะคะ เรานำกระเทียมลงไปทอดจนได้ที่ ใครชอบแบบกรอบๆ ทอดให้แห้งกรอบได้เลยค่ะ อยากบอกทุกคนว่ากลิ่นหอมมาก แล้วเราก็นำกุ้งลายเสือทอดที่พักเอาไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ นำมาคลุกเคล้าจนเข้ากันก็ตักใส่จานเป็นอันเสร็จเรียบร้อย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเมนูที่นำมาฝากในวันนี้ บอกเลยว่าที่มาของเมนูนี้คือเคยสั่งมาทานกับครอบครัวแล้วรู้สึกว่าอร่อยนะคะ แต่ราคาไม่สมกับปริมาณที่ได้เลยค่ะ ทานแป๊บๆหมดอีกแล้ว วันนี้เลยอยากลองมาทำทานกันเองดีกว่า ทานกันได้สะใจกว่ากันเยอะ แถมวิธีทำก็ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ ส่วนเมนูในครั้งหน้าจะเป็นอะไรนั้น อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆจากเรา สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ